เจ็ดโมงครึ่งพอดีครับ
อ่าเจ็ดโมงครึ่งพอดีอ่านะครับผมเชื่อว่าบริษัทส่วนใหญ่เนี่ย
เป๊ะเลยฮะ
ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าแดชบอร์ด
อืม
คือปกติจะมีไม่มีไม่รู้อะแต่ตอนนี้ต้องมีนะเพื่อที่จะรายงานสภาพของเอ่อ บริษัทให้ชัดเจนว่าตอนนี้เป็นอะไรบ้างผมขออนุญาตเรียกเวลาแบบนี้ว่า
อืม
Wartime Dashboard Dashboard ในเวลาแบบนี้ว่า Wartime Dashboard ก็คือ dashboard ในยามสงครามซึ่งมันจะไม่เหมือนกับปกติ
อืม
ไม่เหมือนทั้งหลายเรื่องไม่เหมือนทั้งสิ่งที่คุณจะดูไม่เหมือนทั้งความถี่ด้วยนะครับผมเอาข้อมูลมาจาก rhythm system dot com เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะเราก็มี Wartime Dashboard นะที่ศรีจันทร์เราก็มีคนทำเขาก็ ค่อยๆทำตอนแรกมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณยังไม่มีและอยากจะทำบ้าง
อืม
นะฮะ คุณควรจะทำอะไรบ้าง
อืม
ขอเน้นอีกครั้งว่าไม่ต้องทำหมดแต่นี่เอามาให้ดูทั้งหมดนี่คือเอาหัวข้อใหญ่ให้ดูทั้งหมดแต่ไม่จำเป็นจะต้องทำทั้งหมด
อืม
เลือกสิ่งที่มันสำคัญกับคุณนะครับมันมีสี่เรื่องด้วยกันที่ต้องทำนะอันที่หนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับคนครับ
อืม
เวลาเราพูดถึงคนเนี่ยนะฮะในในแดชบอร์ดเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ควรจะมีอยู่ประมาณสัก สี่ห้า เรื่องนะครับ พนักงานตอนนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะกำลังใจของเขาอะไรต่างๆของเขาเนี่ยมันส่งผลโดยตรงต่อบริษัทต่อองค์กรไม่มีองค์กรไหนอยู่ได้ถ้าพนักงานไม่ทำงานถูกไหม
ครับ
นะครับ หรือหรือทำงานแบบไม่มีใจทำงานนะฮะดังนั้นเนี่ยห้า metrics ที่เราอยากจะเชิญชวนว่าควรจะใส่เข้าไปในแดชบอร์ดก็คือ หนึ่ง employee satisfaction ความพึงพอใจของพนักงานนะครับสอง turnover ก็ต้องดูนะอย่าคิดว่าตอนนี้คนไม่กล้าลาออกนะครับถ้าเกิดยิ่งถ้าเกิดคุณคิดว่าบรรยากาศคนไม่กล้าลาออกเนี่ยแล้วคนลาออกเยอะๆก็ต้องไปคิดดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อืม อืม
สามครับช่วงเวลานี้แม้จะฟังดูแปลกมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยการ training สำคัญเพราะว่าสิ่งที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันเป็นของใหม่มันเยอะมาก
อืม
คุณต้อง train คนของคุณให้พร้อมนะครับอันที่สี่ครับ high potential employee คุณมีพนักงานที่ถูกระบุได้ว่าในอนาคตเนี่ยมีโอกาสเติบโตสูงเนี่ยมีเยอะไหม ห้า number of A player อันนี้ต่างจาก high potential employee นิดนึงอธิบายอย่างนี้ A player เนี่ยคือ key man สำคัญที่ถ้าวันนี้หลุดหายไปเมื่อไหร่ปุ๊บหรือ performance drop ปุ๊บเนี่ย
มีผล
เละเลยนะฮะแต่
อืม
high potential employee นี่คือคนที่จะมาในอนาคตเพราะฉะนั้น
อืมอืม
สองอันนี้ต้อง track แยกกันกระบวนการในการ track ก็แยกกันนี่คือ dashboard ฝั่งพนักงานนะครับขอเน้นว่า dashboard ฝั่งพนักงานเนี่ยต้องเก็บเป็นความลับมากๆคนจะมีคนเข้าถึงได้ไม่กี่คนเท่านั้นเพราะไม่งั้นดราม่าแน่เช่น
อืม
ถ้าคุณไม่อยู่ใน
เพราะว่า
A employee
อ่า
เป็นต้นนะครับต้องระวังเรื่องนี้อ่านะฮะภาพถัดไปเป็นเรื่องของ customer นะครับ customer เนี่ย ตอนนี้เนี่ยความคาดหวังและความต้องการของลูกค้าเนี่ยแตกต่างจากสมัยเดิมเยอะเราก็ต้องมา track track อะไรบ้าง Net Promoter Score นะฮะ Net Promoter Score เนี่ยถ้าอยากไปดูรายละเอียดก็ไป search Google ดูได้แต่ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณเคยเจอที่คนมาถามไหมว่าคุณอยากจะแนะนำบริการของเราให้กับเพื่อนและครอบครัวไหมเนี่ยคือ Net Promoter Score นะครับตัวนี้จะ
อืม
อืม
บอกคร่าวๆได้ว่า คุณน่าพึงพอใจแค่ไหน อะไรก็ตามที่ต่ำกว่าเจ็ดเนี่ยคือไม่ดีละเพราะปกติคนส่วนใหญ่จะค่อนข้างให้กำลังใจ
อืม
นะครับ เอ่อ Number of customer complaint มีคนร้องเรียนเกี่ยวกับบริการของคุณเยอะขนาดไหนนะครับ customer churn rate อันนี้ค่ายมือถือเนี่ยต้อง
อืม
track เลยเนี่ยนะเปลี่ยนย้ายค่ายเยอะไหมเนี่ยตัวนี้นะฮะ
อืม
New account revenue อันนี้จะพูดถึงว่าในอนาคตเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเก็บลูกค้าใหม่ๆได้มากแค่ไหนนะครับแล้วก็ customer lifetime value นะฮะ customer lifetime value เนี่ยเป็นการมองว่าลูกค้าคนนี้เนี่ย
อืม
ระยะยาวแล้วเนี่ยควรจะต้องเก็บไว้หรือควรควรจะทุ่มเททรัพยากรให้แค่ไหน นะเพราะว่ามันแต่ละคนไม่ไม่ไม่เท่ากันนะครับ ถัดไปนะฮะเป็นเรื่องของ finance ซึ่งอันนี้เป็นอันที่ผมคิดว่าทั้งสามอันนี้ควรจะอยู่ในแดชบอร์ดทั้งหมดนะครับ finance ภาพถัดไปนะฮะ finance เนี่ยดูอยู่สามก้อนใหญ่ๆด้วยกันหนึ่งคือ revenue อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับรายได้คุณต้องดูอยู่แล้ว
อืม
นะฮะอันที่สองเนี่ยเป็นตระกูล margin ครับ EBITDA EBITDA นี่คือตัวที่สำคัญมาก
อืม
เป็นตัวที่ต้อง track ตลอดเวลานะครับบริษัทจะรันได้ EBITDA ต้องเป็นบวก EBITDA เป็นลบเมื่อไหร่เนี่ย ฟื้นฟูเลยฮะ
อืม
นะเพราะว่า คือ EBITDA มันคือ
หาได้พอจ่ายไหมอ่ะ
หาได้พอจ่ายรายจ่ายไหมนะฮะ
เออแค่นั้นแหละอืม
เผื่อใครไม่คุ้นอ่ะอย่างนี้ผมพูดอย่างนี้ก่อนนะครับผู้บริหารตอนนี้ ที่เคยบอกว่า
อืม
ไม่ชอบตัวเลขอ่ะ
อืม
ไม่อ่านได้ไหมให้บัญชีดูไม่ได้นะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ได้ในเวลาปกติคุณอาจจะพอตัวรอดไปได้แต่ถ้าตอนนี้คุณไม่อ่านเรื่องพวกนี้เนี่ย
เออ อืม
เสร็จ คุณต้องเข้าใจและต้องเข้าใจอย่างใกล้ชิดมากต้องเข้าใจชนิด ผมจะใช้คำว่ารายสัปดาห์เป็นอย่างน้อยแต่จริงแล้วเนี่ยบางอย่างดูรายวันได้นะครับ EBITDA คือ earning before interest tax
อืม
depreciation and amortization นะครับไปหาอ่านเอาเองแล้วกันนะว่าคืออะไรแต่ว่า
อืม
ต้องดู และตัวนี้เมื่อไหร่ติดลบ นี่คือ red flag ที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทนะครับอันที่สามคือ cash flow หรือสภาพคล่อง ซึ่งถ้าเกิดว่าวันนี้ที่ฟังอยู่ธุรกิจของคุณยังไปได้อยู่เนี่ยแปลว่าคุณทำเรื่องนี้ได้ดีพอสมควรเพราะมันผ่านมาสองเดือนแล้วนะฮะสภาพคล่องคืออะไรครับ all cash related item เช่น inventory
อืม
เยอะไปเนี่ย มันอาจจะไม่ส่งผลต่อกำไรขาดทุนคุณวันนี้แต่มันส่งผลต่อสภาพคล่องแน่นอนคุณเก็บเงินได้เร็วแค่ไหนนะฮะคุณจ่ายเงินออกไป
ใช่
ช้าเร็วยังไงต่างๆนานาเหล่านี้ต้องดูหมดทุกไอเทม
อืม อืม
สภาพคล่องเนี่ยคือ cash item เท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นอย่างเช่นค่าเสื่อมเนี่ยเราจะไม่สนใจอยู่ในหมวดนี้นะฮะ
อืม
cash flow เราไม่สนใจ นะฮะเพราะฉะนั้น cash flow หรือและ all cash related item เนี่ยจึงเป็นของที่ต้องอยู่ บน เอ่อ finance
อืม
dashboard หรือรวมไปถึงอย่างเช่น พี โอ ที่คุณกำลังจะออก อย่างตอนนี้
อืมอืม
ใน dashboard ผมมันจะมีเลยสิบ พี โอ มูลค่าสูงสุดที่กำลังจะออกคือแปลว่ายังไม่ได้เซ็นนะ
อืม
คืออะไรบ้างจะทบทวนไหมจะทบทวนไหมคือพอมันขึ้นมาปุ๊บทุกวันทุกวันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ย
อืม
สถานการณ์ตอนนี้ดูไม่ดีอันนี้ยังไม่เอาดีกว่า
อืม
นะฮะเป็นต้น อ่ะต่อไป นะครับ process process เนี่ย คือกระบวนการภายในองค์กร อันเนี้ย จะลด cost ต้องมาลดตรงนี้ นะฮะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน เวลาเราบอกว่าคุณไปลด cost มาซิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือทำอะไรอ่ะคุณก็ต้องมาทำตรงนี้แหละนะฮะ
เออ อืม
ลด cost นี้ดูอะไรหนึ่งดู efficiency ของพนักงาน efficiency ของพนักงานดูยังไงดู revenue per employee
อืม
อันหนึ่งนะครับ operating efficiency ต่างๆนานาเช่นถ้าคุณเป็นโรงงานผลิต
อืม
อ่าคุณทำของได้กี่ชิ้นต่ออะไรก็ว่ากันไป delivery time ก็เหมือนกันนะครับ inventory turnover อันนี้นับเป็นวันนะฮะมันมีสูตรอยู่เอ่อ เขาเรียกว่า days inventory ใช่ไหม
ใช่
คุณตั้งแต่วันที่ของเข้า
จนของ
จนของขายได้เฉลี่ย
วางต้นงวดวางสิ้นงวดอ่าละหาร
กี่วันนะฮะยิ่งน้อยยิ่งดี นะครับแล้วก็ quality ของการผลิตแล้วคุณโรงงานผลิตเช่นเอ่อมันมี rework เยอะไหมมี defect เยอะไหมมี complaint เยอะไหมต่างๆนานาเหล่านี้นะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
dashboard ซึ่งผมขอย้ำเลยนะว่าต้องทำ dashboard ที่ดีมีสามข้อภาพถัดไปนะฮะ หนึ่ง related คำว่า related แปลว่าอย่างนี้ครับ เกี่ยวข้อง กับคนที่ดู dashboard ไม่จำเป็นต้องมีอันเดียวนะ
อืมอืม อืม
อาจจะมีหลาย level อาจจะมี
ใช่
high level สุด dashboard เห็นได้แต่เฉพาะ C level เพราะมีตัวเลขที่เป็นความลับเต็มไปหมดนะฮะอันนี้อาจจะเยอะหน่อย แต่ก็ไม่ควรจะเยอะเกินกว่าที่คนคนหนึ่งสามารถจะ process ข้อมูลได้มันต้องดูทุกวัน นะครับผมแนะนำแบบนี้เยอะที่สุดที่ควรทำคือขยายหนึ่งหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้จอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราเต็มพอแค่นั้นอันนี้อาจจะสำหรับคนที่ต้องการเยอะจริงๆเช่น
อืม
C level แต่ว่าข้อมูลสำหรับ dashboard บางคนระดับ manager เนี่ยมันจะต้อง relate กับเขายังไงครับดูในมือถือได้ นี่คือวิธีคิดนะ
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่คุณพยายามทำไปไม่ว่าใครจะทีมไหนจะเป็นคนทำ finance อาจจะทำ business development อาจจะทำเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์เลยนะถ้าคนไม่อ่าน
ใช่
อืม
อันที่สองคือ dynamic dynamic คืออะไรครับคุณต้องเอา feedback มาคนทำนะคนทำนะต้องเก็บ feedback ไปถามซิ ทำเสร็จแล้วเนี่ย ซี เอ็ม โอ อ่านแล้วได้ประโยชน์อะไรไหม ซี เอ็ม โอ จะบอกว่าเฮ้ยตัวเลขนี้พี่ไม่อยากรู้เลยไม่ต้องเอาได้ปะแต่ตัวเลขนี้พี่ขอ
อืม
detail เพิ่ม
ใช่
หรือรูปแบบในการนำเสนอของคุณนะครับเช่นมันเป็นคุณอัดตาราง Excel ไปแล้วก็ปุ้มใส่เข้าไปอย่างเงี้ยคนอ่านก็แบบอะไรวะไม่รู้เรื่องแต่ถ้าทำเป็นอินโฟกราฟิกทำเป็นกราฟคนจะเข้าใจมากขึ้นอันนี้คือ feedback เพราะฉะนั้น
อืม อืม
dashboard วันวันแรกที่ออกแบบกับ dashboard ที่ผ่านไปสองอาทิตย์จะไม่เหมือนเดิมละ นะฮะด้านที่สามครับอะไรไม่จำเป็นอย่าใส่อย่างที่บอก ของพวกนี้เนี่ยดูวันเดียวไม่รู้เรื่องมันต้องดูตลอดเพราะฉะนั้นต้องให้คนมี มีมีพลังรู้สึกอยากมาดูตลอด
อืม
เวลาอยากจะมาดูก็คือมันจะต้องไม่เยอะเกินไปเอาแค่เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น การดู dashboard ตลอดเวลาเนี่ยมันมันมันสอดคล้องกับธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์คือถ้าเราเห็นเราจะทำ
เออ
อ่านะครับถ้าเราเห็นเราจะทำถ้าเราเราเราไม่ได้มีข้อมูลพวก inventory อะไรพวกนี้อยู่ในหัวตลอดเวลาแต่ถ้าเราเห็นปุ๊บมันจะถูกกระตุ้นให้ทำนี่คือพลังของ visualization นะ
และมันจำเป็นตรงที่ว่าถ้าเราเห็นมันต่อเนื่องทุกๆวันเราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง
ใช่ ถูกต้องนะครับ
คือต้องนานๆดูทีไม่ได้นะครับ dashboard เนี่ยคือต้องดูดูเหมือนต้องบอกว่าภาษาดูให้มันหลอนประสาทแล้วเราก็
ไม่ได้ ต้องดูต่อเนื่อง ดูถูกต้อง
อืม
คือถ้าคุณมีจอที่ออฟฟิศแล้วคุณคิดว่า dashboard นี้ให้ทั้งแผนกนี้ดูได้เนี่ยขึ้นมาทั้งวันน่ะ
อืม เปิดทั้งวันนะครับอืม
เออเปิดมาวนไปวนมาอย่างนั้นนะครับ
แล้ว ที่บริษัทผมก็ทำเหมือนกันก็คือเมื่อก่อนก็คือทำ sales เป็น sales dashboard
เออ
วัดทุกวันแล้วมันจะมีไอคนที่มัน under target มันจะขึ้นสีแดงถูกไหม
อืม
มันมันเดินผ่านทุกวันมันเห็นเส้นมันสีแดงทุกวันแล้วมันจะกลายเป็นเขียวเองเพราะมันอยู่เฉยๆไม่ได้
เออ ถูกต้อง
อืมนะครับนี่จะก็จะเสริมนิดนึงก็คือส่วนสองส่วนที่บอกเมื่อกี้ที่เป็น
นะฮะ
cash ใช่ไหมที่เป็น cash กับ
อืม
process เนี่ยจะบอกว่าถ้าจะดู cash flow ให้ไปดูหน้า finance
อืม
ถ้าจะลดต้นทุนให้ไปดูหน้า process
อืม
มันจะต่างมันทำคนละหน้าที่นะครับแต่ว่ามันต้องดูทั้งคู่
ถูกต้อง ใช่ คุณจะไปบี้บน
ประกอบกัน
financial statement ให้ลดต้นทุนยังไงก็ลดไม่ได้อ่ะ
เออเขาก็ไม่เข้าใจเออเพียงแต่ว่า
เออนะ
ไอ้ตรง finance เนี่ยมันจะเป็นผลที่เกิดขึ้นแล้วที่มาจากไอ้
ถูก
process ที่เป็นหน้าถัดไป
ใช่
อืม
ครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ทำแดชบอร์ดนะครับ ทำซะ